สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็นตัวSUZUKI SWIFT นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเบาะตัวขวาด้านคนขับเป็นเบาะ SUBARU STI ฟังก์ชันการใช้งานปรับไฟฟ้าอยู่ 8 ทิศทางนะครับ เลื่อนหน้า ถอยหลังครับ อันนี้ยกหน้าครับ เอาหน้าลง ตัวนี้ยกทั้งตัวครับผม ฟังก์ชันประมาณนี้แล้วก็เอนนอน เบาะหุ้มหนังขึ้นใหม่นะครับ หนังดำตะเข็บแดงนะครับผม รับประกันหนังให้ 2 ปีนะครับ พร้อมปัก STI งานเนียนๆเลยครับผม รับประกันผลงาน รับประกันหนังให้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าหลังให้ครับ ใส่ของได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงขาติดตั้งนะครับผม วิธีการแปลงขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะนะครับ ไปหารูเดิมของรถนะครับผม รุ่นนี้ค่อนข้างแปลงง่ายนะครับ ขาใกล้เคียงเลย ขาหน้าเราแบนออกอย่างเดียวเอารูตรงเลยครับผม เดี๋ยวมาดูขาหลังนะครับ ขาหลังก็ต่อเหล็กขึ้นมาครับแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับผมยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ